สำหรับเรื่องของการประชุมบุคลากรในสังกัดของสำนักงานกศน.จังหวัดกาญจนบุรีในครั้งนี้นะฮะจำนวนทั้งสิ้น 220 คนเนี่ย จะตอบโจทย์ของความเปลี่ยนแปลงในบริบทของการที่จะต้องเป็น พื้นที่พัฒนาเศรษฐกิจพิเศษนะฮะเพื่อสนองตอบต่อยุทธศาสตร์หรือการทำงานของทางจังหวัดนะครับ ก็มีหลาย ๆ เรื่องครับที่จะต้องทำความเข้าใจ ครูกศน.เราก็จะต้องรู้เท่ารู้ทัน รู้ลึกและรู้จริงในเหตุการณ์ในบริบทของความเปลี่ยนแปลงแล้วก็จะได้ปรับตัว ปรับพัฒนากิจกรรมต่างๆเนี่ย ให้สามารถดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ประชาชนต้องได้รับประโยชน์ จริง ๆ นะครับ แล้วว่ากศน.เป็นหน่วยงานเล็ก ๆ ที่ทำงานเพื่อคนส่วนใหญ่ ในรูปแบบการทำงานเนี่ย เราไม่กำหนดตำแหน่งหรือว่า บรรจุคนเข้ามาในภาคราชการมากนัก เนื่องจากว่า งานเรามีการเปลี่ยนแปลง มีความหลากหลาย มีความยืดหยุ่น ถ้าเราใช้วิธีการบรรจุคนเข้ามา ระบบราชการเนี่ยจะเกษียณอายุถึงอายุ 60 นะแต่ว่าการใช้ลูกจ้างชั่วคราวที่มีตำแหน่งเป็นพนักงานราชการก็ดี ลูกจ้างชั่วคราวแบบเหมาจ่ายก็ดี เราสามารถปรับเปลี่ยนบุคลากรของเราเนี่ยให้เป็นไปตาม ภารกิจ เป็นไปตามความต้องการของงาน ได้ง่ายขึ้นนะคือ จ้าง เหมาสำหรับภารกิจใดก็ตามเมื่อหมดภารกิจสิ้นสุดสัญญา ก็สิ้นสุดไม่ต้องสิ้นเปลืองงบประมาณในการจ้างต่อไปโดยที่บางครั้งอาจจะไม่ตรงกับสายงาน เพราะฉะนั้นบางที มีภารกิจอะไรที่แปลกแตกต่างออกไป เพราะว่ากศน.เนี่ยจำเป็นต้อง ปรับตัวปรับงานเพื่อรองรับนโยบายของรัฐบาลของกระทรวงนะเมื่อเกิดเขต พัฒนาเศรษฐกิจพิเศษนะขึ้นเนี่ย ความต้องการในด้านของแรงงานก็ดี ความรู้ความเข้าใจของพี่น้องประชาชนที่จำเป็นจะต้องรู้ว่า เขตเศรษฐกิจพิเศษคืออะไร จะส่งผลกระทบกับวิถีชีวิตกับความเป็นอยู่ยังไงบ้าง แล้ว ประชาชนจะต้องปรับตัว เพื่อที่จะเดินให้ทันก้าวให้ทันกับความเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นเนี่ยเขาจะต้องคิดต้องวิเคราะห์ต้องสรรหาข้อมูลจากแหล่งข้อมูลต่างๆ ที่เราได้จัดเตรียมไว้ให้เนี่ยมาเพื่อประกอบการคิดวิเคราะห์แล้วก็นำไปใช้ในการปรับวิถีชีวิตของตัวเอง เพื่อที่จะให้ สามารถอยู่ในสังคมของความเปลี่ยนแปลงได้อย่างมีความสุขนะครับเพราะฉะนั้นครูกศน.ก็เป็นตัวแปรตัวจักรสำคัญ ที่จะนำข่าวสารข้อมูลที่จะฝึกการคิดวิเคราะห์ ที่จะมีหน้าที่ในการจัดเวทีประชาคมในการเสวนาในการพูดคุยนะเพื่อที่จะหาจุดร่วมที่ดีที่สุดของชุมชนในการที่จะร่วมกันทำงานเพื่อส่วนรวมเพื่อชุมชนต่อไปนะฮะเราก็มีครูกศน.ตำบลอยู่ประจำทุกตำบลใน 98 ตำบลที่จะทำหน้าที่นี้นะฮะเป็นศูนย์หลายๆหน้าที่ด้วยกันนะครับ ตอนนี้กศน.ก็ทำสัญญาความร่วมมือกับหลายหน่วยงาน เช่น เราจะเป็นศูนย์เรียนรู้ตามรอยพ่อเพื่อจัดกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่ให้ประชาชนได้ทำอาชีพเกษตร ได้อย่าง เจริญก้าวหน้าแล้วก็ประสบความสำเร็จ เป็นศูนย์ดิจิตอลชุมชนนะซึ่งเราก็จะร่วมมือกับกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในการที่จะ นำเอา ศูนย์กศน.ตำบลเนี่ยเข้ามาเป็น ศูนย์กลางในการเรียนรู้ผ่านไอทีนะฮะโดยใช้โซเชียลมีเดียใช้สื่อใช้ เรื่องที่จะทำให้ได้รับความรู้อย่างถูกต้องและทันสมัยนะครับก็ได้ทำสัญญาความร่วมมือแล้วเราก็จะเป็นศูนย์อีกศูนย์ก็คือ ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตยนะเราเรียกว่าสสปชต.ซึ่งเป็น ภารกิจที่เราทำงานร่วมมือกับทางสำนักงานการเลือกตั้งจังหวัดนะกกต.จังหวัด โดยภารกิจอันแรกที่ใกล้ถึงเวลานั้นก็คือเรื่องของการ ทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยก็คิดว่าครูกศน.ก็จะใช้นักศึกษากศน.ของจังหวัดกาญจนบุรีที่มีอยู่ประมาณ 17,000 คนเนี่ยเป็นอาสาสมัครในการที่จะออกไปทำงานเผยแพร่ความรู้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้ประชาชนแล้วก็ในที่สุดปุ๊บในกระบวนการลงประชามติจะได้มีคุณภาพนะครับก็จะให้ประชาชนได้ออกสิทธิ์ออกเสียงในการรับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับก็ กำลังเตรียมการกันอยู่ในฐานะที่เราเป็นศูนย์ส่งเสริม และพัฒนาประชาธิปไตยประจำตำบลนะหรือสสปชต.นะซึ่งเราก็ทำ MOU กับทาง กกต.ไปแล้วนะครับอื่นๆเช่นเรื่องของการเป็นองค์กรในพื้นที่ทำงานให้กับทางปปช.ก็เป็นอีกโครงการหนึ่งที่เราทำงานอยู่นะในการเป็นฐานในการจัดการศึกษาในระดับชุมชนระดับตำบลหมู่บ้านเนี่ยนะฮะ ก็ วันนี้สำคัญที่สุดเพิ่งผ่านไปหมาดๆก็คือเรื่องของการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านนะโดยถือเอาวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในวันที่ 2 เมษายนเนี่ย ให้คนไทยได้ตระหนักรณรงค์ในเรื่องของการรักการอ่านนะให้อ่านหนังสือให้มากขึ้นเพราะทุกวันนี้คนไทยอ่านหนังสือน้อยมากนะครับในโครงการ วันรักการอ่านวันที่ 2 เมษายนที่ผ่านมา กิจกรรมตามห้องสมุดประชาชนต่างๆโดยเฉพาะห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีเนี่ย ก็จะจัดกิจกรรมที่จะทำให้คนเนี่ยหันมาสนใจในเรื่องของการอ่านหนังสือแล้วเราก็มีโครงการที่เรียกว่าบรรณสัญจร ก็คือโครงการที่จะรับบริจาคหนังสือจากพี่น้องประชาชนนะครับก็ขอใช้เส้นทางนี้บอกกล่าวพี่น้องประชาชนว่าถ้าท่านมีหนังสือดีที่อยากให้เพื่อนอ่านนะครับติดต่อกศน.ตำบลทุกตำบลเลยครับในพื้นที่ท่านว่าท่านต้องการบริจาคหนังสือที่จะให้หนังสือเนี่ยเดินทางไปสู่พี่น้องในชุมชนชนบทที่เราเรียกว่าบ้านหนังสือชุมชนที่เรามีตั้งอยู่แล้วในพื้นที่